เดี๋ยวพ่อท็อปจะไปรับปู่ดมนะที่เคยที่โคราชนะคะมาอยู่กับแม่ออยนะ โอเคนะเดี๋ยวจะบวยนะ เราไปสามวันนะสามวันเดี๋ยวพ่อท็อปกลับมา โอเคนะปู่ดมอยู่โรงพยาบาลไปรับปู่ดมปู่ดมหายแล้ว รับปู่ดมกลับไปอยู่ที่วัดนะคะ โอเคนะคะ อยากเจอปู่ดมไหม อยากเจอไหมคะ อยากเจอปู่ดมไหมนะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะหน่อย
ห้า
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะคนนี้ชื่ออะไรคะ ชื่อน้องอะไรคะ ชื่อน้องอะไรคะ ชื่ออะไร บอกหน่อยบอกหน่อยชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรน่ะ
ถูกเบื่อ
โอบเอื้อค่ะเป็นลูกใครคะ ลูกใครคะ ลูกแม่อะไรคะ แม่อะไรนะ
อยากอยากอยากดูอยากดูพี่โปนะ
ฮะ
อยากดูพี่โป
ฮิปโปที่ไหน
อยากดูหา
อยู่ในอยู่ในมือถือแม่ออยนะฮิปโปที่เราไปดูที่เชียงใหม่มานะเราถ่ายไว้ให้ละอยู่ในเครื่องแม่ออยนะคะ เดี๋ยวแม่ออยกลับมาขอดูแม่ออยดูนะ นะ อืมอืมจุ๊บพ่อท็อปหน่อย ตรงนี้ตรงนี้จุ๊บจุ๊บแก้มหน่อย นี่น่ารักจังเลย
อะไรคือโคโคโด
อันนี้กินได้ไหมคะ
กินได้เออโคโดของน้อง
ของน้องเหรอ
ของน้อง
ของน้องของน้อง เอาไปกันนะ
แต่
ไปเจอกันนะ
พ่อจริงเราของน้อง เกิดน้องเก็บไม่ได้อีกแล้วนะ
อะไรนะคะ
เก็บของน้อง
นะ ทรงผมสวยจังเลยอ่ะใครทำให้คะเนี่ย ใครทำให้น่ะ <laughs> โอเคบ๊ายบาย แม่ค้าขายอะไรคะ ขายอะไรคะแม่ค้า
ไม่ขายส้มตำค่ะ
ขายส้มตำเหรอ อร่อยไหม
แม่ละ
ฮะ
เผ็ดมาก
เผ็ดมากเลยเหรอคะ โอ้เผ็ดแล้วอร่อยไหมคะ ลูกค้ามาแล้วไหมอ่ะลูกค้าเอาอะไรดีคะแม่ค้าขายส้มตำอยู่ ลูกค้าพี่อุ่นมาแล้วน่ะ
อย่าไปทำน้ำตักสินให้ของหนูสิ
โอ้ยเล่นใหม่ได้พี่เล่นด้วยกันได้เยอะแยะเลย
มันต้องไปตักน้ำตรงนั้นนะ
เหรอพี่ไปเที่ยวไหนมาเนี่ย
ไปฝั่งน้องหนูรู้นะว่าพ่อถ่ายแอป
<laughs>
ดูทุกคนไม่ต้องไปเชื่อพ่อ
พ่อแอบถ่าย อ๋อทำไมแก้มแดงอย่างนี้คะเนี่ยไปโดนอะไรมาคะเนี่ย ไปเที่ยวไหนมาพี่พ่อตอนตื่นมาไม่เห็นใครเลยน่ะ
ไอ้เท้าหนูดู
โบเบแล้ว ไปไปงั้นก็ไปอยู่กับน้องไหม น้องกำลังเป็นแม่ค้านะขายส้มตำอื้ออื้อไปซื้อหน่อย เดี๋ยวไปซื้อส้มตำหน่อยเร็ว
ขอ ขอดูพ่อ เอามานี่ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องไออุ่นกับน้องอบแล้วก็พ่อกับแม่นะคะนะวันนี้หนูมาเที่ยวที่สงกรานต์นะคะ แล้ววันนี้วันนี้วันนี้เป็นวันสงกรานต์
สงกรานต์หรือยังคะ
ยัง
ยังไม่ถึงเนาะ
อีกสามวันเนาะ
อีกสามวันค่ะประมาณสามวัน
สอง
วันนี้วันที่สิบเอ็ดแล้ว สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า น่าจะสิบสามนะสงกรานต์นะลูก นะ ใช่ไหม
แล้ววันนี้ก็มีช้างกับนางล้อคนนี้ค่ะ เอาไว้ร้องเพลงเร็ว ดอกบัวตอง อยู่บน ยอดดาว
โอ้ตกเลย
ดอกอีแข็ง
ร้องเพลงอะไรคะเนี่ย
มาเคยเบ่งบานบนลานพื้นดิน เมื่อใหญ่ ไฟโซนนกเดินไปอยู่ดิน อยากขึ้นก็รอ ใจซอเสียงฟิน คู่ กับ
แม่ค้าขอซื้อ ส้มตำหนึ่งจานได้ไหมคะแม่ค้า ขอซื้อส้มตำซื้อส้มตำได้ไหมคะ เลยพอขอขอซื้อส้มตำหน่อยขายยังไงคะ
ขายแบบไม่ไม่มีตังค์ค่ะ
เอาให้ฟรีเหรอ ดีจังเลย
ไม่ไม่ ก็ไม่มี มีคน
มีเงินไหมมีเงินไหม อืม
มีเงินตั้งนานแล้วค่ะ
เหรอคะ
หนูไปแจกหนูไปทำงานมาบอกว่าเขาบอกว่าให้ฟรีทั้งหมด
ให้ฟรีเลยเหรอ โอ้ดีจังดีจัง
เราต้องจ่ายตังค์
เหรอ ให้เล่นอีกแป๊บนึงแบบน้ำกันนะคะโอเคไหมคะ
ไม่เอา
เอ้าไม่อยากเล่นน้ำเหรอ สดชื่นนะ
อยากเล่นน้ำ
เอา โอเคโอเคบ๊ายบาย
อยากเล่นน้ำ
บ๊ายบายยังบาย
สวัสดีค่ะวันนี้จะมาเล่าเรื่องผีตานีกับใครกว่ากดไลค์ไว้ให้พี่ด้วยนะคะ น้องพี่ชื่อพี่ไหอุ่นครบห้าขวบแล้วค่ะ แต่น้องเวอร์ด้วยค่ะ
น้องเอื้ออยู่ไหนคะอยู่นี่ค่ะ
ท
ทางนี้ค่ะน้องเอื้ออยู่นี่ค่ะ หันหน้ามาหน่อยค่ะน้องอบเอื้อค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ไปไปหาอีจ๋าค่ะและหาอิงอิงอ่ะถ้ามาถ่ายหนูต่อ
ไปหาใครนะคะ
หาเว้ย
หายายบัว
หนูต่อ
อ๋อได้เลยได้เลยอ่ะต่อเลยค่ะ
วันหนึ่ง มี ตะวันคุณแม่กำลังเล่นอยู่ บ้านแม่นกแล้วก็มี ต้นไม้ มีต้นกล้วยอยู่ มีต้นกล้วยมันขยับเองได้แล้วแล้วมีใคร จับแล้วตะวันก็ไปเฝ้าหลังแล้วก็ไปแบบ คุณแม่ก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วแล้วก็ตะวันก็ไปรู้ว่า นั่นคือผีตานีอยู่ในต้นกล้วย มีจริงนะ
เหรอ ในต้นกล้วยมันไม่ใช่หนอนต้นกล้วยเหรอลูก
ไว้มาแล้ว
กินใบมันอ่ะ
เฮ้ยแม่มาเหรอ
ใช่เหรอ
ใครอะ
อย่าบ๊วยหรือเปล่า
ใครบอย
ใช่ไหม ใครมาใครมา อย่าบ๊วยมาแล้ว
เอ้บอย
เอ้ยอย่าบ๊วยมาอย่าบ๊วยมา
แล้วก็ทุกคนก็ดีจังแล้วก็ไปดูท้องผู้ใหญ่
อย่าบ๊วยมาอย่าบ๊วยมา
ไปด้วยเหรอ
มันไปแล้วค่ะ
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
ดอกบัวตอง
ดอกบัวตอง มันแบ อยู่บน
บนที่ไหน
เยอะ
ดอกเอื้องสามปอย
ทำค่อยเบอร์ก็เบ่ง บาน บ้านละ บายบายพายสูง นกยุงมาอยู่ ยิน ทาง ฮัลโหล สายทางเสียงเพลง
หันหน้ามาด้วยค่ะ
กับ เวียนยินช่างเรียนเชียงใหม่ถ้าจะเหลือ จากคนมาค่ะเขาเมลานี
ฮะ ใช่เหรอ อ่าอันนี้ทำอะไรกันคะเนี่ย
ทำทำทำ โอบเอื้อยา
เออเดี๋ยวรอให้พี่อุ่นทำให้ดูก่อนนะคะ พี่อุ่นจะทำอะไรให้ดูหน่อยดูสิคะ โอ้เปียกมาเลยเปียกมาเลยเฉาก๊วยมาแล้ว
ยกขึ้นไปเลย
ถ่ายให้เฉาก๊วยไหม ถ่ายให้เฉาก๊วยไหมพี่ถ่ายไหม
นี่หนูหลอนหลอน
รถรถรถ อ๋อ
อีกแล้ว
ถ้าถ้าน้องซนน้องก็จะทำอะไรนะคะ
ปั๊บปั๊บสิ
น้องจะเจ็บไหมนะถ้าป้าป๊าบน่ะ สงสารจังเลยนะ
น้อง น้องปั๊บสิ
คุยกับน้องดีๆได้ไหมไม่ไม่ต้องป๊าป๊าบได้ไหมนะคุยดีๆได้ไหมบอกน้องดีๆได้ไหมคะ
ไม่บอกน้อง
ทำไมล่ะ
น้องน้องชนไง
อืมต้องบอกว่าที่หลังอย่าทำแบบนี้นะแม่คุณแม่จะไม่ลงโทษนะบอกแบบนี้นะคะ ดีไหมดีไหม
ไม่ลงโทษสิ
หืม
ลงโทษขังไว้ทั้งนอก
ฮะ
ขังไว้
ขังข้างนอกเลยเหรอเอาน้องไปขังข้างนอกเลย
ขังขังไว้
เอาไปขังเลยไปขังไหม ขังน้องไหม เอาไหม
ขังตรง
ตรงไหนดีคะ
ขังตรงนี้สิ
ตรงไหนคะ
ขังตรงนี้สิน้องพ่อน้องดู
อืม
ของมาก แม่ไปทำงาน มาก
ไหนคะ
แม่ไปทำงาน
แม่ไปทำงานที่ไหนคะ
ไปไว้ที่คลินิกตรงนี้นะ
ทำงานที่คลินิกเหรอแต่ตอนนี้เราไม่ต้องรอแม่ก็ได้เราอาบน้ำกันเลยไหมไป พอละอาบน้ำกันก่อนไหม
อาบอาบน้ำสิ
อาบน้ำไหมคะ
แม่แม่แม่น่ะ ลู กอยู่ตรงนี้นะ แม่แม่ขอโทษแล้วนะ แม่ขอโทษแล้ว
แม่ ขอโทษเรื่องอะไรคะ
ขอโทษขอโทษขอโทษป้าตายแม่ดีใจมากลูกอยู่นี่ลูกแกแม่จ๋าอยู่นี่เหรอ แม่จ๋านะ แม่จ๋า พ่ออยู่ไหนเนี่ย
ก็อยู่นี่ค่ะ ใครทำน้ำหกคะ
ขอโทษค่ะ
อืมเปียวเปียวผ้ามาเช็ดนะ เสื้ออยู่ในอยู่ในห้องนอนนะครับ เดี๋ยวมานะ ที่ใส่แล้วนะ ที่อยู่ในตะกร้านะคะเอามาเช็ดนะคะ เห็นไหมคะ เอามาดูสิคะ เอามาดูก่อนนะค่ะ ไหนไหน
พ่ออยู่ไหน
อ่าอันนี้อันนี้ นี่ใส่แล้วเอาเช็ดได้อันนี้ใส่แล้วเอาเช็ดได้ อันเนี้ยอันเนี้ยเอาเช็ดได้อ่ะเอาไป เอาไปเช็ดได้เลยเอา เอาไปเช็ดน้ำนะ ไป เอาไปเช็ดพื้นเปียกเลยนะ
ไหนอยู่ไหน
เช็ดตรงนั้นแหละที่เปียกนั่นแหละ เช็ดเลยเช็ดเลย โอเคค่ะ เก่งมากค่ะ หมดยังคะ เช็ดหมดหรือยังคะ ไม่ต้องดมเลยหรอกมันสกปรกมา เสร็จแล้วก็ไปเก็บที่เดิมนะ เสร็จยังคะ เอ๊ะแล้วก็ไม่กินนะลูกไม่กินไม่กินนะเช็ดพื้นแล้ว ไม่กินนะคะอ่า ไม่อยากขึ้นไหม อยากขึ้นเนาะเดี๋ยววันหลังมาเที่ยวด้วยกันเนาะ อ่ะ อ่ะพี่โอนให้พ่อให้อีกรอบหนึ่งค่ะ
พ่ออยากเล่นน้ำอ่ะ
นะ
อยากเล่นน้ำ
วันนี้ไม่ทันแล้วค่ะวันนี้มันเย็นมากแล้วอ่ะตอนแรกก็บอกไม่ไม่ไม่เล่นไง ใช่ไหมคะก็บอกไม่อยากเล่นตอนแรกแม่ออยจะเปลี่ยนชุดให้ออยก็บอกไม่อยากเล่นเดี๋ยวตอนนี้มันมืดแล้วเห็นไหมฝนจะตกแล้วแฮะเลยมันน่ะฟ้ามาแล้วมืดมืดแล้วน่ะ ฝนจะตกแล้วอ่ะดูดูพี่ดูดูดูพี่อุ่นขึ้น นี่ก็ดูพี่อุ่นขึ้นนะ อ่ะพี่อุ่นขึ้นไปเลย
ให้ไหน
นั่งรอนั่งรอ นั่งรอฮะ รอพี่อุ่นขึ้นไปนะต้องเชียร์พี่อุ่นนะ อ้าวให้ให้อีกรอบหนึ่งนะคะไปเลย มาแล้ว
พ่อกลับบ้านที่ไหน พ่อกลับบ้านที่ไหนนะ พ่อพ่อพ่อกลับบ้านที่ไหน พ่อกลับบ้านที่ไหน
เป็นเพื่อนกันแล้ว ตัวเท่ากันแล้วเนี่ย <laughs> สสสนะจะจะจะยกขึ้นไหมคะเนี่ยเท่านั้นไหวหรือเปล่าคะ ยกไหวหรือเปล่าคะ ตกตุ้มเลยตกตุ้มเลย พี่สนะยกไม่ไหวแล้วยกไม่ลงแล้ว <laughs> อ่ะอ่ะมาเล่น
โอ้ยยังไม่ถูกนะไว้ไว้ยังไม่ถูก
ไม่สูง โอ้ยยังไม่ถึงนะ <laughs> พี่พี่สนะมาเล่นกับน้องหน่อยลูกน้องไม่มีเพื่อนเล่นนะคะ ต้องเล่นสองคนนะคะ ใช่น้องยกไม่ไหวคนเดียวนะเนี่ยต้องเล่นสองคนนะน่ะ
โอ้น่าค่ะคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนน้องเอื้อได้เอาอันนี้ไปตีหัวพี่จริงๆหรือเปล่าคะ ได้ทำได้ทำไหม ได้ทำไหมคะได้ทำไหมคะ
อย่าไปหาป้า
เดี๋ยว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 พ่อถามแป๊บนึงก่อนถามก่อนถามก่อน ไอ้ไอ้อุ่นบอกพ่อนะเหตุการณ์มันเกิดยังไงขึ้นก่อนนะ
น้องบางทีหนูแล้วเป็นไรจะดีแล้วนะ
เออคุยดีๆเพราะเราฟังไม่รู้เรื่อง ฟังพูดพูดช้าๆฟังมันไม่เข้าใจอะค่ะ มันมันยังไงนะยังไงนะ
หนูก็เลยอยู่ในที่แล้วหนูก็บอก แต่ว่าเราจะมันตีหัวหนูอ่ะ
เหรอ แล้วแล้วแล้วก่อนที่น้องจะตีหัวพี่อุ่นพี่อุ่นจะทำอะไรน้องหรือเปล่าคะ
น้องตีหัวหนูก่อนแล้วหนูก็เอาคืนน้องอ่ะ
แล้วก่อนที่จะตีหัวพี่อุ่นทำอะไรน้องก่อนหรือเปล่า
ไม่
ไม่เหรอแล้วทำไมน้องก็ไปตีหัวพี่อุ่นเหรอคะ โนโนโน เดี๋ยวอย่าเพิ่งร้องเดี๋ยวคุยบอกพ่อก่อนพ่อถามอยู่
ป้าจะเจ็บบ้าง
อ่า เดี๋ยวพ่อถามก่อนว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นน้องก็บอกพ่อหน่อยได้ไหมคะ อ่าพี่อุ่นทำอะไรก่อนหรือเปล่าคะหรือว่ายังไงคะ ฮะ ทำไมน้องเอื้อร้องไห้คะเพราะอะไรคะ เดี๋ยวบอกก่อนบอกก่อนร้องไห้เพราะอะไรคะ เอาบอกก่อนร้องไห้เพราะอะไร มุกมุกมุก มุกมุก แล้วก็ร้องไห้เพราะอะไรคะ พี่อุ่นทำเหรอ หรือเปล่าคะ
เอาคืนน้องเพราะว่าน้องทำหนูก่อน
เหรอแล้วพี่อุ่นเอาคุณยังไงคะ
เอาคืนแบบนี้
ฮะ เอามือจับเหรอ เอามือจับจมูกงี้เลยเหรอ เหรอ
ไม่ให้เจ็บหน่อย
ทำแรงไหมคะ
เบา
ทำเบาเหรอแล้วน้องร้องไห้ทำไมมันไม่เจ็บใช่เหรอ ไม่น่าร้องไห้ใช่ไหมมันไม่เจ็บใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใช่ไหม
ใช่
ฮะมันไม่เจ็บเนาะทำอย่างนี้เหรอคะอย่างนี้อย่างนี้เลยเหรอคะ อย่างนี้อย่างนี้เลยเหรอ อ๋อให้อภัยกันได้ไหมคะ ให้อภัยได้ไหมให้อภัย ให้อภัยได้ไหมคะ
พูดแบบนี้
อ๋อสวยจังมีซึปุ๊บอันนี้เป็นสไปเดอร์แมนนะเนี่ยจุ๊บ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  อ่า ใช่ไหมให้ให้อภัยกันได้แล้วเนาะ โอเคนะ โอเคไหมคะโอเคไหมคะ
เข้าไป ฮัลโหลเข้าไปแค่แค่เข้าไป ฮอเบียนแค่ไป
เอ๊ะแล้วร้องต่อเพราะเพราะเราฟังอยู่ ไม่ร้อง อ่ะแล้วก็ร้องต่อเพลงพระจันทร์เพราะเราฟังอยู่ค่ะ
ลาแย่ ฮัลโหล ลาปี ลาลา ฮาแก้ว ฮาปะกาคือแค่ไปสิเอ่ม ฮาเตือ ลาเซียวชาตือ ลาลีลาลี ลาลีลาลี หาพระจันทร์มองโค โซ ลาบู ลา เขียว หาไป ลาปา คา โซ ลู คาฮิอุ ปะภูเมฆ คาบู ขาภูเมฆ อาอืนทาปีลาลายไป ดู
พ่อน้องบอกว่าพี่แม่
ลาพา สา พา ซาปีลา บู ซาพาพระอาทิตย์ลนลง พระอาทิตย์ ไปอยู่ บนผา พี่อุ่นดาสูใบบ โบไข่ดีกัน และได้เปื่อย รอโบ ลา กุมอะไร ไหลลูลากูตูเก ทวาทิตโพ กิบาโล พาทิตโนลาโบ ลาว โนลิโตกุโนลาว พระอาทิตย์เจ้าพระอาทิตย์ไทย พระอาทิตย์ไทย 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 พระอาทิตย์ไทย
ร้องต่อร้องต่อค่ะร้องต่อ
พระอาทิตย์ไทยพระ ไอ พระอาทิตย์ไทย พระอาทิตย์ไทยพระอาทิตย์ไทย พระอาทิตย์ไทยพระอาทิตย์ไทยพระอาทิตย์ไทย พระเมืองแสไป พาลงพัดไป
เพื่อนฟังรู้เรื่องไหม
สาพิด
ไม่อ่ะ
ี
จับ
พอทุกไป
ผมก็ขับไม่ร้องเลยค่ะ
สาคำบา พระอาทิตย์ไป
เพื่อนฟังเพื่อนฟังรู้เรื่องไหม
ไม่
เหรอ
ไป พระอาทิตย์ไป
เพลงอะไรไม่รู้
เพลงอะไรคะ
เพลง เพลงอะไรที่ถ่ายเหรอ
แล้วอธิ เล่าให้ฟังหน่อยเพลงอะไรคะ
พระอาทิตย์ไทยพระอาทิตย์ไท
พระสีสีแดง
ย
พระอาทิตย์พระอาทิตย์
พอพอเลย
ใช่ไหมพระอาทิตย์หรือเปล่าคะ
พระอาทิตย์ไทยพระอาทิตย์ห้อง
อ่ะนอนนอนค่ะน้องเอ้ยนอนนอนนะ
ห้อง อยู่นี่ไง
แม่อ้อยไปไหนนะ
ตุ๊กตา
แม่อ้อยอยู่ไหนนะ
มาร้องต่อค่ะร้องต่อ
ลาบาลา พระพาทิตย์ อาเม พี่อื่น
พี่อุ่น
พี่อุ่นยายบ๊วยใช่ไหมแม่ย่านี
โพพาทิตย์
ใช่ไหม
พาพอ
พ่อ ตลก
คาพีโหพม พาเลนามหมายท่าไป พาบุชิตัว พระอาทิตย์ตัว พระอาทิตย์นา พระนาวนา นุ่มพระ หางน้องเอ เอ
ว้ายอย่าเบื่ออย่าค่ะว่าไม่อยากค่ะไปนอนที่เดิมค่ะ ไปนอนที่ตัวเองเลยค่ะนี่ที่นอน
บายบายค่ะ พอ ไม่
ที่นอนของพี่ค่ะที่นอนของพี่ เอาไปร้องเพลงต่อร้องเพลง
พระอาทิตย์ไทยร้องนี่ค่ะ พระอาทิตย์ไทย
พ่อตลกมากพ่อรู้ไหมพ่อฟังไม่รู้เรื่องไหม
พระอาทิตย์ไทย พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ไทย
สุด เอาว่าหยุดละก่อนพ่อท็อป
พระอาทิตย์
เดี๋ยวไหมตอนนี้มีการแสดงไหมคะ ร้องเลยค่ะ
พระอาทิตย์เด้
อามาชิชีอามานานา
พระอาทิตย์ไป
ไอ
พระอาทิตย์ยิ้ม
อาทิตย์ไทย